และคุณผู้ชมคะในช่วงนี้อบจ.พาตะลุยค่ะ จะพาไปตะลุยกันที่ตลาดเก่ารถไฟพัทลุงนะคะ ไปดูการปรับตัวของพ่อค้าแม่ค้าในช่วงของการระบาดโควิด -19 จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามคุณนนท์ประวิทย์แก้วนุ่มไปดูกันนะคะ
ช่วงอบจ.พาตะลุย
ค่ะไม้ละ3 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยนะคะ ไม้ละ3 บาทร้อนๆเลยจ้า
อันนี้ขายมานานยังครับเนี่ย
ถ้าเป็นลูกชิ้นนั้นเพิ่งมาปรับขายตอนมีโควิดค่ะพี่ปกติขายซูชิค่ะ
กล่องใหญ่นะ10 แต้ม 2นะ เป็นข้าวญี่ปุ่น100%เลยนะครับ มีอะไรนะเลือกเลย
ตลาดรถไฟพัทลุงเสน่ห์ที่ไม่เคยถูกลืม แม้จะมีตลาดชุมชนหรือถนนคนเดินสมัยใหม่เกิดขึ้นมากมาย แต่ที่นี่ยังคงโดดเด่นสง่าไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นแหล่งช้อปปิ้งยามเย็นที่เก่าแก่ที่สุด ผู้คนจากรุ่นสู่รุ่นเคยใช้ตลาดรถไฟแห่งนี้เป็นสถานที่นัดพบนัดหม่ำหลังเลิกงานหรือเลิกเรียน เพราะด้วยว่าเป็นตลาดเย็นที่ใหญ่ที่สุด คนเยอะที่สุด อาหารอร่อยหลากหลายและราคาถูกที่สุด จนทำให้ตลาดแห่งนี้เป็นแหล่งรวมผู้คนทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ ให้มาเดินชมบรรยากาศแบบชิลๆ นอกจากการมาเพื่อจับจ่าย แต่ด้วยการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทำให้ตลาดแห่งนี้เงียบเหงาไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่ก็มีผู้คนเดินซื้อของอยู่บ้าง แล้วก็ต้องปรับตัวเพิ่มจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือไว้บริการ ร้านอาหารจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง หรือบางร้านก็ให้ซื้อกลับไปทานที่บ้าน
ถ้าจะเรียกกุ้นจาก100%ตอนนี้เหลือประมาณ 40%นะครับ ลดลงมากเลยครับ บางวันก็อยู่ประมาณสัก 20%นะครับ
ซึ่งทีนี้เราสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า มาซื้อของกับเรา
มีเจลล้างมือแล้วก็ใส่แมสด้วยครับเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าเราป้องกันอย่างดีครับ
ทางเจ้าของตลาดก็จะตั้ง ที่วัดอุณหภูมิแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือข้างหน้าแล้วก็ตัวแม่ค้าเองก็จะมีแอลกอฮอล์ประจำตามร้านค่ะ
แม้ผู้คนหรือลูกค้าจะมีไม่มากนัก เหมือนตอนที่ยังไม่มีการระบาดของโรคนี้ แต่ดีกว่าหยุดขายของ เพราะนั่นจะทำให้ขาดรายได้มาจุนเจือครอบครัว
กระทบต่อรายได้ของเราอย่างไรบ้าง
กระทบค่ะกระทบทุกร้าน <laughs> กระทบทุกร้านค่ะ
ทุกร้านเลย แต่ต้องสู้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันหน่อยสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยกัน
ก็ยังต้องหาเงินต่อไปนะคะเพราะยังต้องใช้เงินทุกวันก็ save ตัวเอง save ลูกค้าแล้วก็ ต้องสู้ค่ะ
สู้ๆกับไม่โต ถ้ามาใกล้กับพอได้มั่งกับถ้าไม่มาก็ไม่ได้เลยผมมีการจ่ายมากมายครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดได้ใช่ไหม
หยุดไม่ได้ครับแต่หยุดก็ ไม่มีเบียดเสียการจ่ายครับ
คือว่าถ้าไม่ทำก็ ลำบากกันคือมันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ทุกคนมันมีค่าใช้จ่ายกันไปตั้งแต่อยู่บ้านเฉยๆมันก็คือ ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นซึ่งออกมาไม่ใช่ว่าไม่ป้องกันคือออกมาก็คือป้องกันตัวเองทุกอย่างการที่ขายของกัน อยากให้ทุกคนคือว่าที่ออกมาจากบ้านนั้น คือป้องกันคือใส่เมส ใส่เมสก็ มีเจลล้างมือทุกบ้านทุกหลังมันเนี่ยมันจะได้แบบคุมโควิด-19 ได้
พนักงานขับรถส่งอาหารเดลิเวอรี่ที่มารับอาหารจากตลาดแห่งนี้ส่งให้กับลูกค้าเล่าว่า แม้การขับรถส่งอาหารเดลิเวอรี่จะตอบโจทย์ลูกค้า แต่พอเกิดระบาดของโรคนี้ทำให้ลูกค้าน้อยลง ส่งผลให้รายได้ลดลงเช่นกัน
ก็ ลูกค้าก็ลดลงนิดนึงค่ะ ลดลงนิดนึงเพราะ แต่ก็ไม่ได้กระทบเยอะ ก็เสี่ยงนะ แต่ว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ย ไว้ใจเรา เพราะว่าเราเนี่ยหนึ่งเราอยู่แต่ กลางแดดท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ เพราะเชื้อตัวนี้จะอยู่กับเราไม่นาน เราไปทุกที่ก็จริง แต่เราไปที่ละแป๊บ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 ส่งเสร็จก็คือไป แล้วเราก็ได้รับการอบรมว่า ไปแล้วเราอย่าพูด เราแค่เอาของ ใส่บล็อก แล้วก็ไปส่งให้ถึงมือลูกค้า คือน้อยมาก Delivery ก็คือจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับอย่างนี้แล้ว ไม่ว่าเราจะไปร้านไหน สิ่งแรกที่เราทำเราก็คือกดเจลล้างมือ ไม่ได้ล้างเฉพาะแต่มือบางทีหมวกกันน็อกเราก็ลูบไปด้วยกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์เราก็ลูบไปหมดลูบไปทั้งตัว
ต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรา
save ตัวเองด้วยแล้วก็ save ลูกค้าด้วย
การที่จะว่า
คือไม่ต้องกลัวเรา <laughs> แต่ว่าระวังกันไว้ก็ดีต่างคนต่างระวัง
และแม้จะเกิดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 แต่การดำรงชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป ทุกคนจะต้องปรับตัว แม้จะมีความเสี่ยงบ้างก็ตาม
มาที่ตลาดแห่งนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับมาบ่อยครับ
อ๋อแล้วรู้จักตลาดแห่งนี้นานยัง
รู้ประมาณ3 ปีได้แล้วครับเพราะว่าผมเป็นคนต่างจังหวัดอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วมา อยู่ที่นี่3 ปีแล้วครับ
มาทำงานหรือว่ามาเรียน
ใช่ครับมาทำงานครับ
ก็เป็นไงบ้างครับสถานที่แห่งนี้ ของกินเยอะไหม
ของกินเยอะครับ แม่ค้าไม่ค่อย แบบขายของขายไม่ซ้ำกันถือว่าของเยอะแยะครับปกติตรงเนี้ยจริงๆลูกค้าจะเยอะกว่านี้ แม่ค้าจะเยอะกว่านี้ครับ แต่ช่วงนี้ สถานการณ์โควิดมันเลยแบบบางลง
อืมอยากจะถามว่าทำไมเราถึงมีความมั่นใจที่มาเลือกซื้อสินค้าที่นี่ในช่วงนี้อะ
จริงๆไม่มีความมั่นใจนะครับแต่ต้องออกมาหาซื้อของกินของใช้นะครับผมก็ต้อง save ตัวเองให้ดีที่สุด ช่วงนี้ครับ
เรา save ตัวเองมากกว่าตอน เวลาเราออกมาอย่างเงี้ยอย่างพกแอลกอฮอล์หรือว่าล้างมือประจำเวลาเราเข้ารถอย่างเงี้ยเราก็จะฉีดล้างมือ
ใช่ใช่
คือ save ตัวเองเป็นหลักอะครับเอาจริงๆใช่
อ๋อ
มันความมั่นใจคือ เรา save ตัวเองขนาดไหนก็มั่นใจขนาดนั้น
ใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าเชื้อโควิดอย่างเงี้ยอย่างเรามาตลาดเงี้ยถ้าเราไม่ถอดแมสอย่างเงี้ย เอาจริงๆอ่ะเราก็จะไม่โดนเชื้อซะมากกว่าแต่จริงๆเวลาเราขึ้นรถอย่างเงี้ยเราก็จะล้างมือก่อนขึ้นรถใช้สเปรย์ ฉีดแล้วก็เจลล้างมือครับ
อ๋อ
ใช่
ในความคิดส่วนตัวของเราเนี่ยเราคิดว่าโควิดเนี่ยมันจะอยู่กับเราไป นานอีกแค่ไหน
โอ้โห ถ้าเอาเข้าจริงผมคิดว่าน่าจะนานเป็นอี
น่าจะนานพอสมควรนะครับ
ก 2-3 ปีน่า
ใช่
จะเยอะกว่านั้นเนี่ย
แต่เราต้องปรับตัวเข้าหามันนะครับผมว่า
ครับ
ใช่
ให้กำลังใจตัวเองหรือว่าคนรอบข้างยังไงในช่วงนี้
อ๋อ
คือตอนนี้เราก็
มัน
ต้องยังไงดี
รายได้เราก็ต้องหาแบบวิธีใหม่ๆช่วยกันหาวิธีใหม่ๆเช่นขายของออนไลน์ครับมันจะช่วยได้เยอะให้เรามีรายได้มากขึ้นเพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้มันไม่มีใครกล้าออกไปไหนไม่มีใครกล้าใช้เงินครับ ก็ต้องหาเส้นทางใหม่
ก็ต้องพูดเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ๆครับประมาณนี้ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งออกไปไหนครับ ขายของเป็นไม่ได้ขายของออนไลน์อย่างเงี้ยจะมีรายได้มากขึ้นครับแล้วก็ถ้าออกมาข้างนอกจริงๆอ่ะก็ save ตัวเองแบบที่เรา save
ใส่แมสล้างมืออะไรประมาณนี้ครับอย่าพยายามคือถ้ากลับไปบ้านอย่างเงี้ยเราพวกผมเนี่ยจะมาพยายามเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอาบน้ำเลยจะดีกว่าเพราะว่าเชื้อโรคมันจะเกาะไว้ด้วยครับใช่
ใช่ อีกอย่างถ้ารู้ตัวว่าตัวเองไม่สบายอย่าทำให้คนอื่นลำบากก็พอแล้ว
ครับ
เมื่อทุกคนให้ความใส่ใจในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข กินร้อนช้อนเรา ล้างมือเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย อีกไม่นานโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ก็จะหมดไป เราก็จะได้เห็นตลาดแห่งนี้กลับมาคึกคัก ผู้คนจะเข้ามาดื่มด่ำกับบรรยากาศ และมนต์เสน่ห์ของตลาดรถไฟพัทลุงแห่งนี้อีกครั้ง อบจ.พาตะลุย ทีมงานประชาสัมพันธ์ อบจ.พัทลุง รายงาน
ช่วงอบจ.พาตะลุย
ค่ะเร็วๆนี้หวังใจไว้ว่าเราคงจะได้เห็นตลาดเก่ารถไฟแห่งนี้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านที่ตลาดเก่ารถไฟพัทลุงแห่งนี้กันด้วยนะคะ